เขาบอกศีลเสมอให้ดูจากหนึ่งคุณต้องมีศรัทธาเท่ากันคำว่าศรัทธาแปลว่าอะไรชวนกันไปไหว้พระเหรออาจารย์ชวนกันไปทำบุญเหรอจ๊ะไม่ใช่ คำว่าศรัทธาหมายถึง เป็นผู้ มีความคิดที่คล้ายคลึงกันความคิดเรื่องอะไรบ้างหนึ่งความคิดเรื่องการทำมาหากิน คิดไปในแนวเดียวกันเช่นอยากทำงานสร้างอนาคตอยากขยันเก็บเงินนะอยากที่จะมีแพลนวางแผนมีบ้านเมื่อไหร่มีรถเมื่อไหร่ตามสไตล์ของมนุษย์ปกติ นะต้องรู้จักวางแผนการใช้ชีวิตแล้วคิดคล้ายกันคนหนึ่งคิดจะไปปลูกบ้านที่ทะเลอีกคนคิดจะไปปลูกบ้านบนภูเขาถามว่าจะไปด้วยกันได้ไหมเนี่ยเอาเรื่องแค่นี้อีกคนหนึ่งคิดจะเก็บเงินอีกคนหนึ่งคิดจะใช้เงินถามว่าจะไปด้วยกันได้ไหม เธอเข้าใจคำนี้ไหมแนวคิดในทุกสิ่งของการใช้ชีวิตต้องคล้ายกันถามว่าเราจะรู้ได้อย่างไรหนึ่ง รู้จากการที่ดูว่าเขาใช้วิถีชีวิตยังไง ในการใช้ชีวิตประจำวัน เช่นเขามีงานการทำไหม เรามีงานการทำไหมและงานการของเราสองคนมีแนวคิดไปด้วยกันได้ไหมสนับสนุนซึ่งกันได้ไหมถ้าสนับสนุนซึ่งกันได้นั่นก้าวไปอีก step หนึ่งของคำว่า ศรัทธาเหมือนกันนะการดำเนินชีวิต ในชีวิตประจำวันการใช้เงินนะเขาใช้ยังไงเขาเป็นคนขี้เหนียวมากไม่แบ่งปันอะไรใครเลยแม้แต่เราจะไปเที่ยวกันไปกินกันมันก็ให้แชร์แบบนี้เราก็จะไหวไหมล่ะถ้าเราเป็นสายเปย์ลองนึกถึงผู้หญิงหลายคนบอกว่าหนูอยากได้ผู้ชายสายเปย์อาจารย์หนูอยากได้ผู้ชายสายเปย์เอาว่าแล้วพูดเรื่องเปย์ฉันลืมเปิดกล่องแป๊บหนึ่ง หนูอยากได้ผู้ชายสายเปย์ค่ะแล้วยังไงคะลูก แล้วทำยังไงหนูจะได้ผู้ชายสายเปย์หนูก็เลิกขี้เหนียวก่อนสิคะลูกนะหรือบางคนก็เปย์จนเกินไปนะจนกลายเป็นดูโง่เลี้ยงผู้ชายไปเลยก็มีนะเพราะนั้นทุกอย่างมันต้องพอดีพอดีเข้าใจใช่ไหม บางคนอะเปย์อย่างเดียวเปย์จนไม่รู้เลยว่าตกลงเราเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายนะคะ นะ อ่ะมา